ภาพ day อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้จำได้แล้วนะ เดือนนี้ทั้งเดือนอ่ะ เรายังสู้ short กันเรื่อยๆแหละ แต่ว่าผมจะสู้ตราบใดที่ยังไม่หลุดแถวเนี้ย สองพันเก้าร้อยยี่สิบ แถวนี้ที่เป็นจุดที่มันเบรกมาหลุดมานะครับ ก็ยังให้มองแถวๆเนี้ยเอาไว้ว่าเป็นต้าน day ก็จะสูงหน่อย ต้าน day แต่สมมติถ้าเกิดมันขึ้นมาไม่ถึงมันจะไหลลงเลยก็ได้ก็ไม่ใช่แปลกอะไร นะเพราะ scope มันคือภาพใหญ่ก่อนภาพใหญ่เราลุ้นฝั่งลงอยู่ ถูกไหมซึ่งถามว่า week นี้เองเราก็ลุ้นลงต่อเลย เพราะนั้น week มันก็คือ week อะ week ทั้ง week อะเข้าใจไหมเข้าใจว่าทั้ง week ไหม เราก็ต้องมาดูในรายละเอียดต่อว่า อ่ะในเมื่อทั้ง week เราลุ้นลง แล้วแรงหนุนแรงสนับสนุนจากวันศุกร์อะมันมีไหมล่ะ วันศุกร์ไม่ค่อย friendly กับขา short เท่าไหร่ ใช่ไหม วันศุกร์มันไม่ค่อย friendly กับขา short เท่าไหร่ เพราะนั้น ผมจึงให้น้ำหนักเอาไว้ไงว่า ในช่วงทั้งสัปดาห์นะครับ ทั้งสัปดาห์เลยนะ จันทร์อาจจะยกมา อังคารอาจจะมาเล่นแถวนี้ก็ได้ sideway แถวนี้ก็ได้ แล้วก็ลุ้นลงพุธ พฤหัสศุกร์อะไรประมาณอย่างเงี้ย ก็ยังไม่รู้วันไหน เพราะนั้นตอนเนี้ยสิ่งที่ผมมองคือ จันทร์ถึงพุธ พัก ฐาน จันทร์ถึงพุธพักฐาน แล้วไปลุ้นลงอ่ะ อาจจะค่อมๆนิดนึงผมก็ไม่รู้เมื่อไหร่อ่ะนะ ก็ไปลุ้นลงช่วงพุธถึงศุกร์ครับ ลุ้น ลง ใจผมมาค่อนข้างทางนี้ ค่อนข้างจะทางนี้ ก็จากสัญญาณแท่งเทียนนี่แหละ ไม่มีอะไรเยอะ แล้วตอนนี้ก็อย่างที่บอกตอนนี้คลื่นของ day เองก็เริ่มปรับมาลง ทีนี้ถามว่ามันลงแล้วมันลงมาเท่าไหร่เราก็ต้องไปดูพี่ใหญ่ใช่ไหม พี่ใหญ่บอกว่าไง สองพันแปดร้อย กลมๆถึง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ใช่ไหมล่ะ เพราะนั้นผมถึงยังมองเป้าอยู่ว่าน่าจะมาตรงนี้แหละ ก็เป็นรับของพี่ใหญ่ไง แต่มันก็ไม่ได้เดินเป็นเส้นตรงใช่ไหมครับ สมมุติผมมองผมสมสมมุติผมมอง week ผิดนะ ผมมอง week ผิด มันอาจจะยังไม่ลงเลยมาแบบนี้ก็ได้ได้ไหม แล้วมันอาจจะยกมา เล่นสองเก้าสองศูนย์ก่อนได้ไหม มันอาจจะ sideway sideway ทำท่าจะลงแล้วฟื้นขึ้นมา ได้ไหม ได้อาจจะส่งมาแบบนี้ก็ได้แล้วอันนี้จบสัปดาห์ใช่ไหมเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็ค่อยไปลุ้นลงต่อในสัปดาห์ที่สองไปดูสัญญาณกลับตัวก่อนถ้าเกิดว่ามันยังไม่กลับ มันอาจจะฟอร์มตัวช่วงสัปดาห์ที่สอง sideway แล้วค่อยลงในสัปดาห์ที่สามได้ไหม นั่นอ่ะผมถึงมองว่ามันต้องแยกออกมาเป็น section ให้ดี นะครับแต่เอาเป็นว่าไอ้นี่มันยังไม่เกิด ยังไงซะ week นี้ด้วยสัญญาณของแท่งเทียนของ week ผมลุ้นลงเลยนะครับ ลุ้นติดแถวๆนี้แหละแล้วก็ลุ้นลงเลย นี่คืออย่างช้าถ้าเกิดแบบโอ้โหเร็วๆหน่อยคือลงวันนี้เลยก็จะดีกับเรานั่นแหละ เพราะตอนนี้เราเน้นฝั่ง short ถูกไหม เราเน้นฝั่ง short ในการที่มันลงเร็วเกินกว่าคาดมันก็เป็นบวกกับเราอยู่แล้วแต่แค่อาจจะเก็บของไม่ได้เต็มที่ เออแค่นั้นเอง แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นอย่างคาดมันมันพลิกไปก่อนมันกลับขึ้นมาก่อนแล้วมันใช้เวลากว่าจะลงก็แค่รอ ก็ไม่ได้มีอะไร อืม นะเพราะฉะนั้น ถ้าถามผมอ่ะ วันนี้พรุ่งนี้ต้นต้นสัปดาห์ก็มีโอกาสนะครับในมุมของเทคนิคอลก็ยังคงมองนะครับ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ อะไรแถวเนี้ยเป็นต้าน สี่ชั่วโมง อยู่ ก็ยกมาได้ครับยกมาได้ ในช่วงวันในระหว่างวันช่วงต้นสัปดาห์จันทร์อังคารอาจจะมีการฟื้นตัวมาบ้าง นี่คือทั้งเดือน นะครับถ้าเกิดว่าฟื้นน้อยอ่าลงแข็งแรงหน่อยก็ติดแถวนี้แล้วก็ลง แต่ถ้าเกิดว่าไม่แข็งแรงลงไม่แข็งแรงก็มีโอกาสครับอาจจะยกสูงหน่อยไซด์เวย์แล้วก็กลับมา แค่นี้ก็มองอยู่สองมุมนะครับราคาอย่างที่ผมบอกว่าราคาปิด เดือนนี้คิดว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้ แถวๆนี้แหละ ราคาปิดนะราคาปิดคิดว่าอยู่ในบล็อกนี้แหละ มันยังมันยังอีกไกลยังยังมองมากไปได้แต่คิดว่าปิดตรงนี้เพราะนั้นราคาโยนขึ้นไปสูงๆก็ short กลับมานี่หรือโยนขึ้นมาน้อยหน่อยก็ short เอากลับมาเอาแถว ต้องรอดูหน้างานเพิ่มเติมนะครับแต่อันนี้ทั้งเดือนแต่ถ้าเกิดเอาสั้นๆใกล้ๆ สองสาม วัน รอดูสองแปดเก้าศูนย์